อ่ะ
สำหรับตัวนี้นะครับเกรดจาก X-Wolf 250 ที่เราเคยรีวิวไปนะ
อ่า
ตัวนี้มาเป็น X-Wolf 300 นะครับ เป็นซีรีส์
X Wolf 300ใช่ไหมพี่
เครื่องดีมากๆ
อ่ะ
เป็นเครื่องลอนซิ่งสูบตั้งด้วย
อ่าอ่ะ
นะฮะมาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเนาะ
อ่ะ
สำหรับด้านหน้าเนี่ยฮะลูกค้าสังเกตตัว winch นะนี่ winch มาจากโรงงานเลยนะ เป็น winch 2,500 ปอนด์นะครับ
อ๋อ
ลูกค้าเนี่ยมาดูใกล้ๆได้นะ เปิดมาเนี่ยฮะเป็นระบบมีหม้อน้ำนะหม้อพักน้ำแล้วดูจากงานสายไฟนะฮะเป็นไงเก็บเรียบร้อยดีมาก
อืม อืมได้ยินเสียง
ฟังจากเสียงเสียงหม้อน้ำทำงาน
อ๋อแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะพี่
ใช่ นี่เป็นตัวข้อกรองครับผม
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะถ้ากรองอากาศมันอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
ใช
แล้วงั้นหมายความว่าเวลาลุยน้ำก็คือลุยได้สูงมากใช่ไหม
่ โอ้โหสบายมากนะฮะเกียร์ว่างเกียร์ถอยหลังเกียร์ high และเกียร์ low ฮะไว้ขึ้นเขาลงเขาสบายเนาะดูงานด้านหลังของดีอีกแล้วครับตัวนี้จะ
อ่าฮะ ค่ะ
ใช้กันเป็นเพลาขับนะครับตัวนี้
อืม
ต้องบอกว่าพรีเมียมมากๆกว้างมากนะ
body โคตรใหญ่เลยว่ะพี่
เสียงก็ค่อนข้างจะเร้าใจนะฮะถ้าพุ่งไม่ต้องห่วงแรงมากๆนะ
เออ <laughs> ใช่ไหม ค่าตัวเท่าไหร่เนี่ย
ค่าตัวคันนี้นะแสนกลางๆนะครับ 159,000 บาทเท่านั้นนะ
และสามารถผ่อนได้ไหมคะ
ผ่อนได้แน่นอนครับเพียง 2,000 ต้นๆต่อเดือนเท่านั้นเองนะออกทักแชทผมบ้านเขียวได้เลยนะฮะ
โอ้โห